สอง หนึ่งลืมตาได้ ที่ไม่มันที่ไหนกันเนี่ย แน่ ปูด ปูด เย่ เฮ้ขอบใจมากเลยนะทุกคนไม่เคยคิดเลยว่าเพื่อนจะทำให้ ฮิฮิสุขสันต์วันเกิดนะมิกฮิฮิขอบใจนะทุกคน <laughs> พวกเรามาสุ่มอันนี้กันไหม เอาสิฉันขอคนแรก อันนี้ฉันขอ สวยดี สีชมพูฉันขออันนี้แล้วกันนะ อันนี้ฉันขอแล้วกันสวยดี เออ ฉันชอบอันนี้ โอ้สีอันนี้ก็สวยเหมือนกันแฮะ สีอันนี้ของเธอ อันนี้ อันนี้เหมือนเธอเลย ฉันเอาอันนี้ เดี๋ยวพวกเธอลืมฉันอีกแล้วเหรอ เฮ้เอามาให้ฉัน นี่ สวยดีทำไมต้องมีตรงจมูกด้วยเนี่ยหายใจยาก โอเค ต่อไปเรามาเลือกถุงสุ่มกัน เออรอฉันด้วยสิ ถ้าพวกเธอไม่รอฉันเลย ฉันขออยู่กับมิกได้ไหม ไม่ใช่สิ ฉันขออยู่กับเบอร์รี่ได้ไหมอ่ะเอาไป เอาไปพีทมา ฉันขอเลือกคนแรกแล้วกันนะ อ้าวนี่พวกเราโดนหลอกนี่หว่า ฮีโดนหลอกสำเร็จฮี โอเคฉันขออันนี้แล้วกัน ชึบ เดี๋ยวค่อยๆไปแกะกันนะทุกคน เอองั้นฉันขอเอาอันนี้ต่อเลย เออฉันชอบสีส้มแดงไม่มีเหรอ เอาเป็นอันนี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันรอพวกเขาก่อน เออฉันเอาสีฟ้าฉันชอบสีฟ้าแน่ๆอยู่แล้วไปแล้ว ชี รอฉันด้วยดิ พวกเธอไม่รอฉันอีกเละเดี๋ยวไปหยิบของเปรบ แล้วเดี๋ยวทุกคนแต่งตัวนะ เอาล่ะแล้วเดี๋ยวทุกคนแต่งตัวต่างคนต่างมานะเดี๋ยวฉันขอแต่งตัวตรงนี้ ไปด้วยดีเพื่อน เอางั้นเธอตรงทางเดินฉันขอก่อนแล้วกันนะคนแรก ปริงปริง ฉันชอบลูกอม เรียบร้อย เรียบร้อยคนแรก งั้นฉันขอคนต่อไปแล้วกันนะขนมคือไอติม โอ้น่ารักทุกคนน่ารักมากเลย ถ้าใครไม่ถูกใจมาเปลี่ยนตรงนี้ได้ฉันขอเปลี่ยนแล้วกันนะ ฉันชอบ อันนี้กว่า เอออันนี้ของพระราชานี่นา ฉันต้องของพระราชินีสิ เรียบร้อย เออ พูดไงดี ก็ถูกใจแหละนะ ไม่มีโมจิตกเลยขอกินหน่อย ในความเป็นจริงห้ามกินนะทุกคน อันนี้พี่แค่ทำให้มันสนุก โอ้ อันนี้สวยกว่าเลยแต่ฉันขอเอาอันนี้แล้วกันนะ โอเคฉันขอเปลี่ยนต่อ <laughs> โห เธอนี่ก็นะ โอเค พวกเขาเสร็จแล้วงั้นต่อฉันบ้าง โมจิยำโอ้ ของน้อยมากเลยฉัน โอเค ต่อไปตาฉัน โอ้โห แล้วฉันไม่ชอบสีชมพู โอ้โห แต่ไม่เป็นไรชุดอะพอได้ แต่ว่ามงกุฎขอไปเปลี่ยน โอ้ นี่ไงสีม่วงสีโปรดฉัน ทำไมฉันไม่เลือกชมพูตั้งแต่ทำไมฉันไม่เลือกไอ้ชมพูด้วยนะ โอ้ เรียบร้อย ต่อไปตาเธอแล้ว อุ้ยชุดน่ารักค่ะทุกคน เออ ชุดเธอน่ารักจังเลย พวกเรามาแลกกันได้ไหม เอาดิ แป๊บหนึ่งนะ ขอลองใส่หมดก่อน เอาดิแลกกันดิ ชึบชึบชึบ ชุด ขอหาแป๊บหนึ่ง เออ เสื้อไหนเสื้อฉันนะฉันลืม เอานี่ชุดฉัน เอาเรียบร้อย เรียบร้อย งั้นฉันขอแลกกับเธอ เอาดิ ขอยืมใส่อันนี้แป๊บนึง เอานี่ โอเค เอานี่ แต่มงกุฎของแบบเดิม โอเค งั้นเรามาจัดงานเลี้ยงกัน ว่า